สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาเงินทั้งหมดในเกมนะคะ ก็ที่จริงเราเคยทำไปแล้วนะ แต่ว่าคลิปนั้นเราไม่ได้พากย์เสียง แต่ว่าเราใส่เพลงประกอบ คนก็แบบไม่ค่อยจะมาดูสักเท่าไหร่ เราก็เลยจะทำใหม่นะคะทำแบบว่ามีพากย์เสียงแบบนี้ด้วย จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ เงินในเกมนี้สามารถซื้อของได้แค่ของในเกมเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนำไปซื้ออะไรได้ อ่า ซื้อแบบซื้อของอย่างอื่นที่เป็นของจริงในชีวิตประจำวันไม่สามารถซื้อได้นะคะ ส่วนหาเงินในเกมนี้ไม่มีใครด่าแน่นอนค่ะ เพราะมันก็เป็นแค่เงินในเกม เอาไปซื้อโค้กในเกมอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่เข้ามาในบ้านของผู้หญิงก่อนนะ ที่จะมีรถสีชมพู แล้วก็เข้ามาในห้องนี้ค่ะ ที่จะมีเตียงสองเตียงนะ ภายในห้องนี้นะคะ จะมีเงินและก็มียา ยาเลิฟนะ ที่แบบให้ใครกินแล้วคนนั้นก็จะเป็นแฟนได้ อ่า อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าคลิปหน้าเราค่อยมาตามหายาเลิฟนะ แต่คลิปนี้เราจะตามหาเงินก่อนนะคะ อ่า คลิปนี้ก็อาจจะมีความยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเงินนี้ในเกมนี้มีหลายที่แล้วก็มีวิธีหาเงินด้วย นี่ค่ะ อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง หนึ่งหมื่น บาท ตอนที่เรากำ ตอนที่เราเปิดเกมปุ๊บ เงินที่เขาจะให้แรกๆก็คือ ห้าพัน บาทก่อน แล้วที่เหลือให้เราไปหาเอง สรุปว่าตอนนี้เรามี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วค่ะ ก็ในบ้านหลังนี้จะมีให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเลย แต่ต่อไปนะคะ วาร์ปมาที่บ้านของ ผู้ชายค่ะ วาร์ปมาที่บ้านของผู้ชาย นี่ แล้วก็กดมาที่คำว่า Home Boy ก็จะเป็นมีผู้ชายยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็เข้าไปบ้านหลังนี้ ผู้ชายคนนี้ก็จะเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว น่าจะเป็นหมาชิบะของประเทศญี่ปุ่นนะ ก็เข้ามาที่ห้องส่วนตัวของผู้ชายคนนี้เลย บนชั้นวางหนังสือก็จะมีลำโพงแล้วก็เงินนะคะ สองพัน บาท บ้านของผู้หญิงมีตั้ง หนึ่งหมื่น บาท แต่ทำไมที่นี่มีแค่ สองพัน บาท แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทั้งหมดเราก็จะได้มา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ยังไม่หมดนะคะ ต่อไปเราจะไปตามหากันอีก ก็คือที่ Home Little Boy หรือเปล่า ถ้าพูดผิดประการใดขอโทษด้วยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ที่จะมีเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายอยู่ข้างในบ้านนะคะ นี่ห้องนี้ เอ้ยบ้านหลังนี้ไม่ใช่ห้องสิ แล้วก็เข้าที่นี่จะมีอยู่สองห้องนะคะ ที่มีเงิน นี่นะคะ เห็นไหมคะ กระเป๋าสีดำน่าจะเป็นกระเป๋าของผู้ชาย ส่วนกระเป๋าสีแดงน่าจะเป็นกระเป๋าของผู้หญิงนะ นี่มีอีกแล้ว หนึ่งพัน บาท ต่อไปนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปบนต้นไม้นะคะ ก็จะมีเงินอีก ก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นกี่บาท เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน เข้าไป สองพัน บาทค่ะ เท่ากับตอนนี้เรามีเลขคู่แล้วก็คือ สองหมื่น บาท แทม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  สองหมื่น บาทนะคะ ต่อไปให้เราว้ามาที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างกดมาที่ตรงนี้เลยนะคะ ปึ๊บ นี่ก็จะมีเป็นแล้วเป็นโรงพยาบาลตึกใหญ่นะคะ แล้วก็บินขึ้นไปข้างบนเลย ถ้าเราจะขึ้นไปจะมีวิธีเดียวนะคะ ก็คือวิธีบินเท่านั้น แล้วก็เข้ามาใต้ลอดใต้ตรงนี้ขึ้นมานะ นี่จะมีเงินอีกแล้ว สองพัน บาท สองพัน บาทนี่มีหลายที่เลย เท่ากับตอนนี้เรามี สองหมื่นสองพัน บาทแล้วค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ กดวาร์ปอีกนะคะ วาร์ปไปที่ วาร์ปไปที่ที่ไหนดี ร้านคาเฟ่นะกัน แล้วก็ เราก็วาร์ปไปที่ เอ้ยไม่ใช่วาร์ปสิ แล้วก็เข้ามาที่ข้างๆ เป็นจะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้า เอ้ย ให้เราเข้าไปใกล้ๆ ได้อีกแล้ว หนึ่งพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ นี่ แล้วต่อไปไม่ต้องวาร์ปนะคะ ไม่ต้องวาร์ปไปไหนอีก เพราะตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆแล้ว อยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่เห็นไหม อยู่ตรงข้าม ไม่ใช่อยู่ตรงข้ามหรอก กับร้านคาเฟ่นั่นแหละ อืม ได้อีกแล้ว หนึ่งพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สองหมื่นสี่พัน บาท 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 ต่อไปนะคะ ก็วาร์ปมา ไม่ต้อง เอ่อ อืม เสียงอะไรรบกวน กดมาที่ตรงนี้แล้วก็กดไปที่ร้านอันนี้ค่ะ จะเป็นร้าน อ่า บิ๊กซี บิ๊กมุก เอ้ย อะไรเนี่ย ร้านอะไรก็ไม่รู้ ก็เข้าไป มีเงินอีกแล้วค่ะ อยู่ข้างหลัง แถวแถวหลังหลัง หลังร้านเลย อีก เท่าไหร่ สองหมื่น เอ้ย อีกสอง อีกสองพันเนี่ยแหละ สองพันก็จะพบได้เยอะนะคะ เท่ากับตอนนี้เรามี สองหมื่นหกพัน แล้วก็บินมาจนกว่าจะถึงตรงนี้ น่าจะสามารถวาร์ปได้นะตรงนี้ แต่เราไม่รู้ต้องกดตรงไหนถึงจะวาร์ป ตรงนี้นะคะ เข้าไปใกล้ๆก็จะเป็นแบบว่าชิง เอ่อ อะไร ม้าโยกใช่ไหม เรียกไม่ถูกอะม้ากระดกปะ ช่างมันเถอะ ตอนนี้เรามาตามหาเงิน ไม่ได้ตามหาของเล่น นี่ได้อีกแล้ว หนึ่งพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สองหมื่นเจ็ดพัน บาท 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 ก็มีเงินเยอะนะคะ พอสมควร ต่อไปที่ไหนอีกเอ่ย มันจะมีที่ไหนอีกไหมอะ เดี๋ยวเราจะลองมาบินทัวร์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 ไปนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ กดไป กดไปที่เมนู กดมาที่ตรงนี้นะ เป็นสระว่ายน้ำของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสิ ต้องพูดชัดๆ แล้วก็มาตรงนี้เลย ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเงินชัดๆนะคะนี่ แต่ว่าถ้าเรากดว่ายน้ำลงไปในสระแล้วก็ว่ายน้ำ ก็จะได้ สามพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามีเลขคู่อีกแล้ว ก็คือ สามหมื่น บาท ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย ต่อไปจะมีที่ไหนอีก เดี๋ยวไปดูกันแป๊บนึงนะคะ ขอลงก่อน กดมากดมาที่คำว่าเมนูค่ะ แล้วก็วาร์ปมาที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ แต่เงินไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว อยู่บนตึกอ่าตึกบริษัทนะคะ ใช่หรือเปล่า แต่เราแน่ใจนะจะเป็นบริษัทเพราะว่ามีบอส มีแบบพวกสำนักงานผลิตของอะไรประมาณนี้ไง แล้วก็มาวาร์ปให้สูงที่สุดนะคะ ไม่ต้องสูงที่สุดสิพูดผิด อยู่บนหลังคาให้ได้ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีเงินอีก สองพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สามหมื่นสองพัน บาทแล้วค่ะ คลิปนี้เราอาจจะหาเงินไม่หมดนะ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้ โอเค ต่อไปก็วาร์ปมาที่ที่นี่ค่ะ วาร์ปมาที่โรงแรม แต่ว่าเราจำได้ว่าโรงแรมมันมีเงินอยู่นะ แต่ว่าทำไมมันหาไม่เจออะโรงแรมสิบสี่ชั้นอันนี้น่าจะมี ทุกคนก็ลองไปหาดูนะ เพราะว่าเราจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ได้อยู่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แก๊งยากูซ่ากันค่ะ พอแก๊งยากูซ่าเนี่ยมีเงินอยู่ข้างในนั้นด้วยนะคะ ค่อนข้างที่เยอะเลย แต่อย่าเข้าไปใกล้ๆนะคะ อย่าพึ่งนะคะ กดไปที่เมนู กดมาที่อันแรก แถบข้างบนอันแรกนะคะ กดมาที่ตรงนี้ ให้เป็นคำแบบนี้นะคะ แค่นี้แก๊งยากูซ่าก็จะหายไปแล้วค่ะ แล้วก็กดเข้าไปข้าง แล้วก็เข้าไปข้างในเลย ก็จะมีปืนระเบิดรอนะคะ เขาเรียกว่าปืนระเบิดหรือเปล่า ก็เป็นปืนที่แบบเป็นปืนที่ค่อนข้างแรง แล้วก็น่าจะ น่าก็น่าจะแบบว่าทำให้คนตายได้นะคะ จริงๆนะ เราก็ใช้อาวุธนี้แหละในการฆ่าแก๊งยากุซ่า นี่นะคะ ทุกคนเห็นโซฟาสีดำๆไหมคะ แล้วบนโต๊ะก็มีเงิน สองพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สามหมื่นสี่พัน แล้วค่ะ เข้าไปในห้อง นี่บนโต๊ะของหัวหน้าก็จะมีอีกนะคะ อืม เข้าไป อุ้ยอุ้ย ห้าพัน บาท โอ้โห ตอนนี้เรามี สามหมื่นเก้าพัน แล้วค่ะ ใกล้จะ สี่หมื่น แล้ว ต่อไปอยู่บนระเบิดนะคะ โอ้ย ทำไมมันไม่ได้อะ เหมือนระเบิดสมัยก่อนตั้งแต่ยุคสงครามพม่ากับไทยเลย อ่า ได้อีกแล้วค่ะ สามพัน บาท ตอนนี้เรามี สี่หมื่นสองพัน แล้ว ก็ห้องนี้น่าจะมีมั้ง คงไม่มีหรอก ห้องทรมานน่าจะไม่มีนะคะ โอเค สี่หมื่นสองพัน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ โอเคนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด นี่ ยืนอยู่ตรงหน้าตึกเลยค่ะ อุ๊ย มีการแจ้งเตือนขออภัยนะคะ เป็นการแจ้งเตือนของ YouTube นะ ขออภัยด้วยค่ะ กดมาที่คำว่าเมนูค่ะ กดมาที่คำว่า Item Edit กดมาที่คำว่า Item แล้วก็ Prop กดมาที่คำว่า Prop แล้วก็กดไปที่คำว่า Furniture แล้วก็กดพรมเลยนะคะ ทุกคนจะใช้พรมก็ได้ ใช้เตียงก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ที่มันสามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็กดไปที่ตัวนั้น แล้วก็กดเลื่อนขึ้น เลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนขึ้น เลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนไปไหนก็ได้เลยนะคะ ดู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  อ่า มันต้องมีเงินอยู่ในนี้แน่ๆเลยค่ะ เราเชื่อเลยต้องมีเงินอยู่ในนี้ อุ้ย ระเบิด กดผิด นั่นไงเราเจอเงินแล้ว เดี๋ยวเก็บปืนก่อนนะคะ เราจะมีเท่าไหร่มาลุ้นกัน สามพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สี่หมื่นห้าพัน บาท ใกล้จะ ห้าหมื่น แล้ว รออีก ห้าพัน บาทก็จะมี ห้าหมื่น แล้วนะคะ เดี๋ยวว่ามาที่ อ่า แต่ถ้าใครจะมีเงินแบบว่าเงินอันนี้ไม่สามารถเก็บได้นะ นี่กดมาที่ตรงนี้ กดไปที่คำว่าไอตัว M M O N E Y เนี่ยแหละ อ้าว หายไปไหนอะ มันน่าจะตกลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะไม่สามารถวาร์ปของได้ ถ้างั้นเราวาร์ปไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง ถ้างั้นเราจะวาร์ปเป็นบ้านของผู้หญิงแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่สิ บ้านของผู้หญิงแล้วกันนะคะ ที่จริงทุกคนจะวาร์ปไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดเงิน แล้วก็กดให้มันขยายใหญ่อย่างนี้ ขยายเท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ นี่เงินใหญ่มาก ถ้าใครอยากจะให้ของอยู่นิ่งๆ ก็ไปดูในช่องของแป้งนะ เพราะว่าแป้งเคยสอนให้ของอยู่นิ่งๆไปแล้ว มีคนขอเข้ามาด้วยนะคะว่าขอให้สอนให้ของอยู่นิ่งๆหน่อย เราจะไม่สอนในคลิปนี้นะ เพราะว่าเราเคยสอนไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะอันนี้ไป เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วไง แล้วมันเหนื่อยมาก มันจะไม่งั้นมันจะนี่ เห็นไหมนี่เงินทับบ้านเลยค่ะ เงินใหญ่กว่าบ้านเลย เดี๋ยวกดออก นี่นะคะ ใครจะใช้วิธีหาเงินวิธีอื่นก็ได้นะ อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นไปขอเงิน ไปนู่นไปนี่ไปนั่น มันอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่นึงก็ได้นะคะ อุ๊ย เราลืมบอกไป เอ้ย แต่เราอัดหน้าจอไปแล้วว่ะ ขอประทานอภัยนะคะ คือในท่อหลังโรงเรียนก็มีเงินนะคะ ท่อหลังโรงเรียนกระดูก เดี๋ยวคลิป อ่า คลิป อ่า คลิปหน้าอาจจะมาสอนอะไรก็อย่าลืมติดตามมาดูนะ แต่ยังไม่จบนะคะ คลิปนี้ยังไม่จบ ว่ามาที่บ้านหลังนี้ก่อน อยู่แถวแถวบริเวณ ร้านบิ๊กซีที่เราพาไปเมื่อกี้นะคะ เข้ามาในห้องนี้จะมีเงิน ทุกคนสังเกตเตียงนะคะ เห็นหมอนไหม หมอนที่นอนน่ะ เออ เข้าไปใกล้ๆ เงิน หนึ่งพัน บาท เท่ากับตอนนี้เรามี สี่หมื่นหกพัน แล้วค่ะ เดี๋ยวห้องอื่นมีไหมเอ่ย ห้องอื่นก็น่าจะไม่มีแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวก็ไม่มีแล้วนะคะ โอเค ใครจะใช้วิธีหาเงินในวิธีอื่นก็สามารถหาได้เลยอย่างเช่น เราจะยกตัวอย่างเช่น การที่ไปขอเงินจากคนที่แบบสนิท หรือจะไปทำงานในเกมแล้วก็หาเงินก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเราจะลองกดพรมแล้วก็เข้าไปข้างในซิ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ครั้งที่แล้วสิ เมื่อกี้เราลองเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วเราก็เจอเงิน บ้านหลังนี้อาจจะมีเงินก็ได้ถ้าไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไม่มีนะคะ พิสูจน์แล้วก็คือว่าไม่มีสักบาทเลย แสดงว่าบ้านหลังอื่นก็น่าจะไม่มีด้วย โอเค ลืมบอกอีกแล้ว ในแก๊งยากุซ่าก็มีนะคะ แก๊งยากุซ่าสีชมพูนะคะ สีชมพูแบบต้องไปถล่มตึกอะ่ะ เออ คือถ้าเราถล่มตึกมันใช่ไหม มันฆ่าเราแน่ๆ แล้วก็ตรงข้างบนยอดของดอยของมันด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาทำความลับของแก๊งยากุซ่าสีชมพูในครั้งหลังนะคะ คือเราฆ่ามันก็ไม่ได้แน่ๆเลย นี่ก็เข้าไปใกล้ๆผู้ชายหัวสีเขียว แล้วก็กดคุย รอบแรกก็กดกากบาท รอบที่สองก็กดคุยแล้วก็โอเค มันก็จะมีเพลงแบบว่าเพลงแบบว่าตื่นน่าตื่นเต้นมากนะคะ แบบมันพยายามที่จะให้เราตามหา ตัวไอเนี่ยที่มันอยู่บนโต๊ะนะคะ หาให้ครบสิบตัว เริ่มกดบินก่อนค่ะ นี่เห็นไหม อยู่ข้างบนเลยนี่ตรงหลอดไฟ นี่ตัวสีเขียว เก็บ เก็บ โอเคได้แล้วค่ะหนึ่งตัว ต้องหาให้ครบสิบตัวนะคะ เข้ามาในห้องครัวนะคะ นี่ตรงโซฟากำลังกระโดดอยู่เลย กดนั่งแง่ได้สองตัวแล้ว ต่อไปนะคะ แง่ซ่อนไม่เนียนเลย อยู่ในตู้เย็น ได้แล้วสามตัว โอเคค่ะ ชั้นล่างจะมีแค่สามตัวนะ ต่อไปเราไปดูชั้นบนกัน มาอยู่ในห้องน้ำก่อนนะคะ กระโดด กระโดดเก็บไอ้เครื่องซักผ้า ได้แล้วสี่อัน แล้วก็อยู่ในห้องอาบน้ำอีก ฮึบ ได้แล้วห้าอัน ทำไมห้องอาบน้ำต้องเป็นประตูสีใสๆเนี่ย <laughs> เวลาอาบน้ำจะไม่มีคนเห็นเหรอ ในห้องส้วมก็ไม่ ในส้วมก็ไม่มีนะ ถ้าอยู่ในส้วมนี่จะตกใจเลย นี่นอนหลับอยู่ ได้แล้วหกตัว ทุกคนสังเกตมาที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ น่าจะใช่โต๊ะเครื่องแป้งแหละเพราะมีกระจก ในถังขยะอีกแล้วเจ็ดตัว อยู่ในถังขยะเลยนะคะ โอเคค่ะ บ้านหลังนี้จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างเราก็หาไปครบแล้ว ชั้นบนก็หาไปครบแล้ว ที่เหลือจะอยู่ข้างนอกนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างๆห้องครัว แต่อยู่บริเวณข้างนอกค่ะ นี่อยู่ข้างๆตรงนี้ด้วย เก้าตัว แล้วก็อยู่ตรงไหนอีก อยู่ตรงไหนอีก นี่ได้แล้วสิบตัว พอเราหาครบนะคะ เงินก็จะได้ แต่ยังไม่ได้ตอนนี้ เราจะต้องเข้าไปข้างในบ้านก่อน นี่นะคะ เข้าไปข้างใน แล้วก็กดคุยกับผู้ชายค่ะ นี่เราจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห เป็นเงินที่ใหญ่มาก ส่วนตัวที่เราเก็บมาเมื่อกี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ คอยกระโดดอยู่บนโต๊ะ อยู่บนชั้นวางของ ชั้นวางหนังสือเนี่ยแหละ สรุปว่าตอนนี้เรามี ห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ในแก๊งยากุซ่าสีชมพูมีเงินนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยไปในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็กดคุยกับผู้ชาย กดตรงนี้ แล้วก็กดชมนะคะ แบบกดชมนู่นนี่นั่นแบบชมว่าคุณดีมาก ชมว่าฉันรักคุณ คุณดีมาก จะคุยกับใครก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องคุยกับคนนั้นให้ดีๆ นี่แล้วก็กดตรงนี้ นี่เราก็สามารถได้เงินแล้ว บางครั้งก็จะโผล่ขึ้นมา บางครั้งก็จะไม่โผล่ขึ้นมานะ ไอตัวหนังสือที่เราจะต้องการเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ว่ามันต้องกดแบบไหน กดนั้นบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีเลย อยู่ตรงไหนเออเอยนี่นะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ได้เงินมา เก้าสิบสอง บาทนะ ตามตัวเลข บางครั้งก็จะได้ หนึ่งร้อย บางครั้งก็ได้ เก้าสิบสอง บาทนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามเสร็จอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อ เพื่อที่เวลาแป้งลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดนะคะ